สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูจีในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เรามาเจอและเรียนรู้นะคะ วันนี้นะคะครูจีมี story นะคะดีๆ มาฝากเด็กๆค่ะ Then secret the correct answer วันนี้นะคะ Read the story เราจะนำเสนอในเรื่อง Bob เด็กๆ คะ เรามาดูเนื้อเรื่อง Read the story Bob กันนะคะ ว่าเนื้อเรื่องเป็นแบบใด ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะทำกิจกรรม เรามาอ่านเนื้อเรื่องนะคะ ให้เข้าใจ แล้วถึงจะทำกิจกรรมกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ Bob I am Bob. Bob can hop. Bob can see the cat. อีกหนึ่งครั้งนะคะเด็กๆ Bob I am Bob. Bob can hop. Bob can see the cat. เนื้อเรื่องนะคะ บอกว่า ฉันคือบ๊อบนะคะ ฉันชื่อบ๊อบ I am Bob คือฉันชื่อบ๊อบหรือฉันคือตัวตนของเขานะคะ Bob can hop. Bob กระโดดค่ะ Hop คือคำว่ากระโดดนะคะ Bob can see the cat. Bob เห็นแมวนะคะ เด็กๆพร้อมทำกิจกรรมยังคะ ก่อนทำกิจกรรม ขอทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะเด็กๆ Bob I am Bob. Bob can hop. Bob can see the cat. มาตอบคำถามในกิจกรรมกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง I am อะไรคะเด็กๆ เรามาดูตรงตัวเลือกนะคะคำแรก cheese คำที่สอง Bob คำที่สาม Ming นักเรียนตอบว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ Bob ข้อ 2 ค่ะ Bob can Bob ทำอะไรคะเด็กๆ ตัวเลือกนะคะ Run Top Hop เก่งมากค่ะ คำนี้คือ hop ค่ะ Bob can hop Bob กระโดดนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายค่ะ Bob can see the Bob เห็นอะไรคะ Cat แมว Dog สุนัข Ram นะคะ เก่งมากค่ะ Bob catch the cat. วันนี้ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนอ่านเนื้อเรื่อง Bob แล้วตอบคำถามนะคะ เมื่อตอบคำถามแล้วนะคะครูมีกิจกรรมเสริมให้นักเรียนอีกนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนคัดนะคะเนื้อเรื่อง Bob นะคะ Bob I am Bob Bob can hop Bob can see the cat ตอนนี้นักเรียนลองเปลี่ยน ได้ไหมคะ เช่น นักเรียนเปลี่ยนเป็นตัวเองคือ ชื่อสมมติ G I am G G can hop G can see the cat นะคะ เด็กๆพอจะทำได้ไหม ลองทำมากันนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว เด็กๆส่งกิจกรรมของเด็กๆมาให้ในกลุ่มห้องเรียนนะคะ กิจกรรมเสริมของครูวันนี้ก็คือ ให้เด็กๆแต่งเรื่องเลียนแบบของเรื่อง Bob เพิ่มนะคะ เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างให้แล้วใช่ไหมคะ G I am G G can hop G can see the cat ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว เด็กๆอย่าลืมทำส่งครูนะคะ บ๊ายบายจ้า